หนูดีมันด้วยจ้า
โอ้
เจ้าทีวีแมนแพ้แล้ว ถึงกับหน้ากากหายไปเลย
โหพี่ดีกินอะไรอ่ะน่าอร่อยจังเลย
กินฮอทดอก
ฮอทดอกโอ้โหเราไปเดินเล่นทางนู้นกันดีกว่าพี่ดี
ปะ
ปะ เอาฮอทดอกมากินด้วยออกมาเดินเล่นด้วย บรรยากาศดีมากเลยนะพี่ดี เฮ้ย พี่ดี พี่ดีได้ยินเสียงเหมือนป๊าป๊าได้ยินไหม เสียงเหมือนเด็กร้องไห้อะพี่ดี แถวนี้มีเด็กที่ไหนมาร้องไห้เนี่ย เฮ้ยพี่ดี เฮ้ยพี่ดีมีเด็กที่ไหนไม่รู้ว่ามานั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้นน่ะไปดูหน่อยดีกว่าปะ หนูครับหนูมาทำไมมานั่งร้องไห้อยู่นี่ล่ะครับ
พ่อตาหนูไหน
หน้ากากหาย หน้ากากหายก็ไปซื้อใหม่สิครับเอาไหมเดี๋ยวลุงพาไปซื้อใหม่เอาไหม
ไม่
เอ้าทำไมอ่ะ
บอกว่ามาม่ามี
มันไม่มีขายเหรอเฮ้ยพี่ดีน้องเขาบอกว่าหน้ากากไม่มีขายอ่ะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวพี่หนูดีกับคุณลุงอ่ะจะช่วยหาหน้ากากเอาไหม
เอา
โอเคปะงั้นเราไปหากันปะ
อะไรเหรอป๊าป๊า
เอ้ามามี
มีอะไร
น้องคนเนี้ย มานั่งร้องไห้อยู่คนเดียวเขาบอกว่าหน้ากากเขาหายอ่ะมามี
อุ้ยเหรอหน้ากากหาย
ใช่
หายแถวไหนอ่ะ
เขาบอกว่าหายแถวๆนี้แหละก็เลยจะช่วยเขาหา
อ่ะปะปะถ้างั้นเราไปช่วยเขาหากันดีกว่า
ปะ ปะปะปะ
ป้า
เอ๊ะ อยู่ไหนนะ
เอ๊แถวต้นไม้นั้นจะมีหรือเปล่าวะมี มันจะเจอไหมอ่ะพี่ดีแถวนี้อ่ะ
เฮ้ยป๊าป๊าหนูจะอยู่ตรงนั้น
อุ้ยไปดูกันดีกว่าแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วนี่มันหน้ากากนี่นะ เจอแล้ว
อุ้ย
อุ้ยนี่ไง
นี่ไงหน้ากากป๊าป๊า
ใช่พี่ดีเก่งจัง
ใช่ไหม
มาได้มาได้
เลยหาเจอแล้ว เอ้าใช่ไหม
ไม่ได้อันนี้แต่
เอ้าไม่ใช่อันนี้เหรอ
เอ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นก็คงต้องไปหาต่อแล้วล่ะมี
อ่ะป๊าป๊าตรงนู้นไหมป๊าป๊าตรงนู้นไหม
มาไปหากันต่อ อ่ะลองไปดูทางนั้นปะ
เอ๊ะอยู่ไหนพี่ดี นี่มันก็จะค่ำแล้วนะเนี่ยยังหาไม่เจอเลยหน้ากากอะไรเนี่ยทีวีแมน
ใช่ เฮ้ยนั่นไงหมามีต้องใช่แน่ๆเลย
เฮ้ยไปดูสิพี่ดีเร็วๆเร็วๆใช่หรือเปล่า
เนี่ยต้องใช่แน่ๆเลย
เฮ้ยพี่ดีมันน่ารักมากเลยอะ
ก็อาจจะใช่ก็ได
ต้องใช่แน่ๆเลยไม่เคย้เห็นมาก่อนเลยแบบเนี้ย เฮ้ยเหมือนเลยพี่ดีเอาไปให้น้องเขาดูดีกว่าปะ
ปะ
นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
อุ้ย
มาเต้ย
อันนี้ใช่ไหมทีวี
เฮ้
มาเต้ย
แมน
ลองดูก่อนไหม
ไม่ใช่หรอไหนลองใส่ดูก่อนสิว่ามันนี่โอ้โห
ไหนลองใส่ดูก่อนไหม น่ารักนะ
มาเต้ย
เอ้า
ไม่ใช่อ่ะอันนี้ก็ไม่ใช่ป๊าป๊า
เอ๊ แล้วมันเราจะไปหาที่ไหนอ่ะ
ลองไปหาแถวนู้นดูไหม
แถวนู้นเหรอ
ใช่แล้ว
อ่ะ ไปก็ไป
มามี
เฮ้ย ไม่มีอ่ะพี่ดี ป๊าป๊า พี่ดี ตรงนี้ก็ไม่มีอ่ะ
ตอนนี้ก็ไม่มีอ่ะมามี
โอ้ย หายังไงก็หาไม่เจอเนี่ย พี่ดีเจอไหม ดูสิหาไปหามาได้ใบไม้ติดเสื้อมาด้วยอ่ะ อะไรเนี่ยหายากจังเลยทีวีแมน
เห็นแล้ว
เฮ้ยเห็นอะไร
เห็นหน้าตาทีวีแมนแล้ว
เฮ้ย ทำไมหน้ากากทีวีแมนมาอยู่กับเด็กคนนี้อ่ะ
นั่นน่ะสิใส่เดินไปเดินมาด้วยอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าเขาจะเป็นทีวีแมน
อุ้ยไม่ใช่ทีวีแมนเขาก็ต้องคนนี้สิ
ถามเขาดูดีกว่าไหม
อ่ะป้าเร็ว หนู หน้ากากเอ้า หนูไปเอาหน้ากากนี้มาจากไหน
นี่มันน้องไนล์นี่นามามี
โอ้น้องไนล์น้องไนล์ไปเอาหน้ากากนี้มาจากไหน
มาจากตรงนู้นครับ
เอ้าแล้วมันเป็นของใครอ่ะลูกของหนูหรือเปล่าน้องไนล์
อุ้ย
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
หนูเก็บได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เก็บได
นั่นไงแสดงว่าเป็นของน้องคนนี้จริงๆด้วยแล้วหนูไปเอาหน้ากากทีวีแมนแบบนี้มาจากไหนลูกทำไมมันสวยจังเลย
้
หนูเป็นทีวีแมน
ฮะ หนูเป็นทีวีแมน ตัวจริงเลยเหรอ ไหนลองใส่ให้ดูหน่อยสิ มันจะเป็นไปได้ยังไงมามี
อุ้ยนั่นน่ะดูสิทีวีแมน
เฮ้ยทีวีแมนจริงๆด้วย
ว้าว
โอ้
ทีวีแมนจริงด้วย
ทีวีแมนจริงๆด้วย
เริ่มเลย
ใช่แล้วตัวเบอเริ่มเลย
ว้าวหนูบอกแล้วหนูเป็นทีวีแมนตัวจีนผมอยู่มานะที่เอาหน้าต่างใน ไปแล้วนะบ๊ายบาย โอ้ทีวีแมนไป
โอ้ทีวีแมนไปแล้วบ๊ายบา
แล้วบ๊ายบาย
ย
เย้เย้มาต่อดูแต่ทีนี้ไม่ได้ดีกว่า